สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ มานำเสนอแนวทางตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นเลขพ่อเสริฐเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อว่าหันเลขเด่นรองกันพอหลุดครับพี่น้องเนาะไปเขาตะลักหน่วยคือเก่าเด้อครับผม หลักหน่วยเก้าครับพี่น้องเนาะ ครับเลขหลักหน่วยเก้าครับ เลขอ่าเด่นเพิ่นหลุดครับผม เอา พอว่าถ้าหลุดแล้วก็อย่าเผลอเลยครับผมครับตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสิบมกราคมหกสิบแปดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่ากับพ่อเสริฐ นำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่ากับพ่อเสริฐงวดวันที่สิบมกราคมหกสิบแปดกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
ครับ เอาตำเล่ากันเด้อพ่อ
เออตำเล่าตำเล่าเนี่ย
ครับผมตำลาว
เพราะว่า มันเฮ็ดเส้นคักโคตร
มาแตัหลักหน่วย
เน้น เน้นเน้นหาศูนย์นี่ออกสี่เก้าวะนี่
<laughs> เห็นเสร็จว่า
<laughs> ไปไปไกลๆก็บ่ไป
ครับ
ออกอยู่ข้างๆกันนะ สามเก้าก็จับเสยนี่เลยเนี่ย
ให้สามเก่าออกสี่เก่าอีกโอ้ย
เออวนอยู่ข้างๆกันแหละ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องพี่น้องไอ้ลาวสตาร์พันเฮเฮซุมือได้ละบาดเนี่ย
อ๋อ
ว่านกับเขามื้อนี้กับเขามื้อก้อนนี่เขาสามตัว
คือไปเกิดอยู่ลาวสตาร์เนาะพ่อ
มาไอ้คนบ่ทันเล่นหลายบัดนี้เขาบ่เอาหนี
อืม
คนบ่ทันเล่นหลายเขาบ่เอาหนีแต่ว่าลาวพัฒนาคนเล่นหลายตัวใดคนซื้อหนักนี่เขาจะเอาหนี
ครับ
เขาจะให้ออกตัวน้อยๆนั่นแหละ
สมัครไปเข้าอันใดพ่อของพ่อนี่
ลาวสตาร์บ่
ครับผม
ลาวสตาร์กับบนล่างคือกันเนี่ยแต่ว่าส่วนมากเน้นล่างอ่ะที่เห็นออกล่างไม่นี่สามมื้อติดละ
เขาพวกพวกวิ่งนี่เขาบ่พ่อ
วิ่งเขาคือกัน
อืม
มันมันก็ตัดตามสูตรของเราไอ้พัฒนาในเล่นแบบเดียวกันเลยแต่ว่าเลขพ่อเสริฐอ่ะมันมันก็ไปล่างหลายกว่าบนน่ะ
ครับ
แต่ว่ามือนั้นมันแตกแตกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็มาสามตัวพอมือมันชุดน่ะ
อืม
น่าเรียนอยู่น่าเรียนพ่อพ่อเสริฐบอก เอฟ ซี อยู่ว่าน่าน่าจับตามองแต่ถ้ามีถ้ามีมองเรียนพ่อเรียนอยู่พ่อเรียนบ่หลายตัวแล้วก็มันส่วนมากเข้าตัววงกลมพร้อม
ครับ ก็ติดต่อพอได้เด้อครับผมพอดีมีให้เบอร์โทรไปแล้วครับผม
อ่าอ่าติดต่อพอมาโหลดผมอยากเรียนนะหลากหลาย
ครับ
เมื่อเมื่อคืนนี่เล่าสามัคคีก็แตกทั้งบนทั้งล่างเมื่อคืนนี่
อืมครับผม
มื้อนี้มื้อนี้ก็เฮ่เฮ่เลยแอดเข้ามาหลายแล้วว่า มักมักเล่าสามัคคี
ครับ
แต่ถ้าไผสิเลือกเล่นนะเดี๋ยวถ้าเขาก็เอาแนวทางเล่าเนี่ยลงช่องเขาก่อน
ครับผม
เออพอเอาไปลงหลายแนวและทางเลยก็พอเสือเฮ็ดได้แล้วแต่ว่าทางช่องเฮ็ดบ่ได้
แมน
อ่ะ บ่แม่นอ่าไป บ่แม่นอ่าจะถามว่าหลุดบ่ก็หลุดอ่าพอเสร็จนับให้เป็นหลุดเด้อมื้องวดที่แล้วให้เป็นหลุด
ครับ
อ่าถ้าถ้างวดนี้ ถ้ามันบ่มาแต่งวดต่อไปนี่โยนเต็มที่แต่ว่าพอเสร็จว่า มางวดนี้ก็มาบ่ไปไกลบ่ไปโดนดอก
โอเคเลย ครับผม
อ่ะ ลาวพัฒนาวันที่สิบธันวาคมปีหกแปด
ครับ
วิ่งเด่นหก
วิ่งเด่นหก
รองเจ็ด
รองเจ็ด
กันศูนย์
กันศูนย์
รูดสาม
ลูดสาม
อ่าไฟนี่พอเสิร์ชให้จับตาให้จับตาเบิ่งที่เลขหกแล้วไฟนี่
ครับ
อ่า เอฟ ซีจับตาเบิ่งที่เลขหก พอไฟที่แล้วมันมันหลอกแล้ว
ดูที่ตัวเด่นเลยครับผม
อ่าตัวเด่นน่ะมันหลอกแล้วแต่ว่าไฟนี่ให้จับตาเบิ่งตัวเด่นเลยไฟนี่
ครับ
อ่าจับเอาจับคู่ล่างก่อนมาเนี่ย
ล่างครับผม
อ่าพอเสิร์ชจะให้ทางช่อง หาหางนะ
ครับผม
อ่าชุดเต็มมันเก้าหางแต่พอเสิร์ชให้ทางช่องหาหาง อ่าศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าหก
ห้าหก
หกหก
หกหก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
หกสาม
หกสาม
อ่าชุดนี้พอเสร็จจัดให้ที่ห้าหกกับหกหกนะ
ครับผม
อ่าห้าหกกับหกหก
เน้นที่หกแล้วครับผม
อ่าแต่ว่ามันมีสิทธิ์มากในทุกตัวนะแต่ว่าชอบส่วนตัวนี่ชอบชอบห้าหกกับหกหกนะ
ครับ
อ่าจับตอนนี้ก็จับคู่บนมาเนี่ย
จับคู่บน
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดห้า
แปดห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดสาม
และแปดสาม
อ่าชุดนี้พอเสร็จจัดไปอยู่ที่แปดห้ากับแปดสามนะ
ครับผม
อ่าแปดห้ากับแปดสาม อ่านักข้อนักได้ก็นักไปแปดห้า
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเลขเลขมันมันเลขพอเสริฐงวดที่แล้วมันเด่นหาย่านมันแล่น้ำคน
ครับผม
บ่มีหยังดอก ย่านมันแล่น้ำคนเคยแล่น้ำคนอยู่
อืม
อ่าชุดสามตัวป่ะเนี่ย
สามตัวตัดเล่นหน้าหลัง
อ่า ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกแปดห้า
หกแปดห้า
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
อ่าพ่อเสือจะจะไอ จัดให้สามสามหางก็คืออ่าหกแปดห้า
หกแปดห้า
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ศูนย์หกหก
และศูนย์หกหก
อ่า ก็คือชุดชุดที่พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลขเลขนี่มัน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 สิบ่ตัวโกงไม่กินดอกคือว่ามันจะขยับแล้ว
ครับผม
ขยับแล้ว จากจากตัวเจ็ดกับตัวเจ็ดก็จะเป็น เป็นห้าเป็นหกไปซะแล้ว
ครับ หกมาแรงครับผม
ถ้าถ้าหากว่าผู้ใดอยากติดตามในทางหลากหลายก็แอดไลน์มาคือเก่านั่นแหละทักเข้ามาคือเก่านั่นแหละ
ครับผม ครับ
ว่าทางช่องลงตะลาพัฒนาพอเล่าเล่าทั่วไปประเสริฐเฮ็ดวัตถุแนวทางพอเป็นตัวเลข
ครับ
ต้องการหลากหลายก็แอดไลน์เข้ามา ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ติดตามพอเสือได้ครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
สี่สามศูนย์เก้า
สี่สามศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะ
เอาภาวนาให้ เอฟ ซี โชคหมานและก็ร่ำรวยสำหรับแนวทางเล่าพัฒนามืออื่นนี่
ครับ
ถ้าจะให้พ่อเสริฐบ่เม็ดเดียวพ่อเสริฐโยนไปที่หกหกเด้อมืออื่นเด้อ
ครับ ออกเบิ้ลหกหกอะครับผม
อ่ามันจังบ่ได้กลับ
ครับ
เพราะว่าตัวกลับหัวก็กลับไปถ่ายเรียบร้อยแล้ว
เก้าเก้าครับผม
อ่า
ดักไปหมดแล้ว
เอา ให้โชคมันให้โชคมัน
ครับพ่อเอาก็มาเชียร์น้ำเชียร์พารวยกับศิลปกวนพอจำนี่สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอาขอบพระคุณพ่อเสือเด้อครับผมครับ วิ่งเด่นหกครับพี่น้องเนาะสิบมกราคมหกสิบแปดเพราะว่าเน้นไปที่หกเลยครับผม เด่นหกรองเจ็ดกันศูนย์ รูดสามครับผม เพื่อนให้เลขล่างหาคู่บนหาคู่เด้อครับผมล่าง ศูนย์ หก ห้า หก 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 เจ็ด หกและ หก สามครับ บนก็จะมีศูนย์ เจ็ด แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า เก้าแล้วก็แปด สามครับผมครับ ในส่วนตัวเน้นพอเน้นห้าหกกับหกหกแล้วครับผมครับ ชุดสามตัวครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ห้า เก้า แปด สาม เก้า ห้า หกและศูนย์ หก หก พอเน้นสามคู่คือหก แปด ห้า เก้า ห้า หกแล้วก็ศูนย์ หก หกครับผม นี่แหละครับพี่น้องแนวทางตำลาวพ่อเสริฐ สิบมกราคมหกสิบแปดครับเอา พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ